สวัสดีครับ วันนี้มาฟังประวัติพระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ ประวัติพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เกจิผู้เบิกตำนานครูบาอาจารย์พระสงฆ์ในอดีต หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2505 ปฏิเสธไม่ได้ว่านามหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คือชื่อที่ใครต่อใครไม่ว่าจะอยู่ในวัยใด ย่อมรู้จักด้วยชื่อเสียงแคล้วคลาดปลอดภัย และเรื่องราวของท่านเป็นที่รับรู้อย่างไรก็ดี นามของท่านไม่เคยเปิดเผยสู่วงกว้างมากนัก จนมีพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่ได้ทำการเริ่มต้นตำนานจัดสร้างพระเครื่องหลวงปู่ทวดขึ้นมา จนทำให้กลายเป็นเรื่องราวที่รับรู้ในวงกว้าง จนมาถึงทุกวันนี้ นั่นคือพระอาจารย์ทิม ธัมมธโร วัดช้างให้ พระอาจารย์ทิมเดิมท่านชื่อทิม พรหมประดู่ เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2455 ณ วัดนาบ้านประดู่ ตำบลประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เป็นบุตรของนายอินทองกับนางนุ่ม พรหมประดู่ มีพี่น้องรวมมารดาบิดาเดียวกันหกคน เมื่อท่านอายุได้ 9 ขวบ บิดามารดาได้ฝากให้อยู่กับพระครูพันธกรโกวิท ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระแดง ธัมมโชโต เจ้าอาวาสวัดนาประดู่ ซึ่งอยู่ใกล้บ้านเพื่อจะได้เรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดนาประดู่ ต่อมาได้ย้ายกลับมาเป็นครูสอนที่วัดนาประดู่ หลังจากนั้นใน พ.ศ. 2484 ได้ย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสวัดราษฎร์บูรณะ วัดช้างให้ ซึ่งในตอนแรกยังคงไปมาระหว่างวัดช้างให้กับวัดนาประดู่ เพราะท่านยังเป็นครูสอนนักธรรมที่วัดนาประดู่ จนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นที่จังหวัดปัตตานีรถไฟสายใต้จากหาดใหญ่ไปสุไหงโกลก ต้องขนทหารและสัมภาระผ่านหน้าวัดช้างให้วันหลายๆเที่ยว ขบวนทำให้ประชาชนขวัญเสียหวาดกลัวภัยสงคราม พระอาจารย์ทิมต้องรับภาระหนัก คือต้องจัดหาอาหารและที่พักแก่ผู้เดินทางผ่านวัดไม่เว้นแต่ละวัน หลวงปู่ทิมช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมเป็นหลักนอกจากนี้ยังมีพุทธคุณด้านโชคลาภและคงกระพันชาตรีซึ่งเรียกว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลทำให้มีผู้ศรัทธานำวัตถุมงคลของท่านเพื่อคุ้มครองตนเองแคล้วคลาดปลอดภัย เชื่อว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆและอุบัติเหตุ แม้ว่าพระอาจารย์ทิมท่านจะได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้อาทิอุโบสถวิหารสำหรับประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมาเคารพบูชา ในปัจจุบันหลวงปู่ทิมได้รับการยกย่องให้เป็นพระอริยสงฆ์ผู้มีพระคุณและเมตตาสูง วัตถุมงคลของท่านยังเป็นที่นิยมและศรัทธาของประชาชนทั่วไปไปตลอดกาล ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ กับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
บันทึกกรรม ตอนต่อไป